เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น SV 5800นะครับ สวาน่านะฮะเป็นหัวนกอินทรีนะครับ ตัวนี้เป็นบาร์12 นิ้วนะครับ บาร์12 นิ้วพร้อมโซ่สตินแท้นะครับ 3/8P นะครับ โซ่ 3/8 ไม่ใช่ตัวนี้เป็น 3/8C นะครับไม่ใช่ 3/8P P จะเส้นเล็กกว่านี้นะครับ นี่ครับ สีนี้ผมเป็นคนทำเองนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะตอนแรกเป็นสีเลือดหมูนะครับ ดำเลือดหมูนะครับ สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับ เครื่องติดง่ายครับ ติดแป๊บนึงแล้วก็รอสักแป๊บพอน้ำมันลงคาบูเยอะๆแล้วก็ เร่งเครื่องได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ตัดไม้มะขามเทศบ้างตัดไม้มะขามเปรี้ยวบ้างนะครับแล้วก็งานต้นสะเดาทั่วไปแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ ก็เจอมาหลายงานนะครับ อันนี้โชค นี่เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ดึงโชค แล้วก็สตาร์ทนะครับ ดึงเบาๆครับก็ติดแล้ว ปิดโชคครับ ติดง่ายครับดึงอย่างนี้ก็ติดครับ นะฮะ ติดเครื่องแล้วก็เร่งได้เลยนะครับ ถ้าน้ำมันลงดีแล้วนะครับเพราะว่าคาบูยังดีนะยี่ห้อดีฮะ นะฮะถ้าแรงกว่านี้ก็จะไม่มีกำลังนะฮะ นี้เป็นเครื่องที่ ปรับจูน เองนะครับแล้วก็อะไหล่ยี่ห้อดีนะครับ คาบูเป็นท่อทองเหลืองอย่างดีนะครับไม่ใช่ท่อพลาสติกนะทุกอย่างเป็นงานแท้หมดนะครับ งานแท้ของอิตาลีนะครับแต่ตัวเนี้ย บล็อกของมันจะผลิตที่จีนนะฮะประกอบไต้หวันนะครับแต่อะไหล่ของอิตาลีนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาตัว เบรกออกไปแล้วนะครับไม่ได้ใช้เบรกนะครับ เพราะว่ามันเกะกะนะครับ ประมาณนี้นะ 4,000 นะครับ 4,000 บาท เก็บเงินปลายทางก็บวกอีก300นะครับเพราะว่าเสียค่า COD นะฮะค่าเก็บปลายทางเพราะว่าเขาต้องเก็บกับผมร้อยละ3 บาทนะครับ นะฮะ ประมาณนี้ครับ สวยแน่นอนครับ อันนี้ตอนนี้ก็เปิดง่ายๆฝาคลุม กรองอากาศนะครับ ทำความสะอาดง่ายๆอ่ะแค่เอาลมเป่า ถอดออกมาให้หมุนตัวนี้ออกมาถอดออกมาแล้วก็ลมเป่าเสร็จปุ๊บก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ ติดง่ายครับ ประมาณนี้ครับ เก็บที่เรียบร้อยครับ